อ่ะมาดูจับปลาดีกว่านะฮะหน้าร้อนแบบนี้ไปจับปลาดีกว่าที่สุรินทร์เขามีงานจับปลาการกุศลนะครับเขาบอกโอ้โหมีเซียนจับปลาทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่พกแหพกอะไรกันไปเพียบเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันฮะ นี่เลยฮะ งานจับปลาการกุศลจัดที่สระน้ำบ้านขนาดมอญตะวันออกนะครับที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์งานนี้ก็เรียกว่ารวมพลคนจับปลาทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ฮะมากันพร้อมอาวุธคู่กายแหขนาดต่างๆให้จับในสระเนี่ยสิบไร่นะฮะโดยเขาเปิดให้ หว่านแหแต่คิดนะฮะคิดค่าธรรมเนียม
อืม
ปากแหละหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดจะยืนกลางแพนะฮะยืนบนแพกลางน้ำเนี่ยคิดเพิ่มเป็นร้อยสี่สิบ
เนี่ยอย่างเราที่เห็นนะคะ อย่างคนเนี้ยร้อยหนึ่ง
อ่า อ่าแบบเนี้ยร้อยหนึ่ง
แล้วก็แพรเห็นไหมคะ
ไอ้ไอ้ตรงกลางน่ะร้อยสี่สิบ
โหหลายตำแหน่งเลยนะคะ
อ่านะฮะก็งานนี้ก็เพียบฮะโดยรายได้ทั้งหมดเนี่ยเขาจะนำไปให้กับหมู่บ้านเพื่อเป็นกองทุนพัฒนานะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยมันหน้าแล้งนะฮะอากาศร้อนทำให้น้ำลดและน้ำร้อนอาจจะส่งผลให้ปลาตายได้จึงมีการเปิดให้จับปลาดีกว่าปล่อยให้ปลาตายธรรมดาไปนะฮะท่ามกลางอากาศร้อนนี่ฮะ
อืม
ท่ามกลาง
เนี่ยหนุ่มน้อยมาโชว์ลีลาค่ะ
นี่มีน้องๆหนูๆรุ่นเล็กก็มี นะฮะบรรยากาศก็คึกคักเลย บางทีปลาไม่ได้ก็กระโดดน้ำลงไปก่อนแล้วกันนะฮะแก้ร้อนก่อน
<laughs> หรือไม่ก็ซ้อมวงสวิงเออสวิงปลาไปเลย
เออก็มีการ มีโคศกนะฮะมีการเปิดเพลง
ค่ะ
นี่สร้างสีสัน
อุ๊ยนี่ค่ะ เยอะเลย
นี่ก็โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็มีชาวบ้านมาเยอะฮะพอทราบข่าวก็ซื้อบัตรจับปลามามีทั้งจากอำเภอปราสาทอำเภอกาบเชิงอำเภอบัวเชษนะฮะสี่ร้อยคน
เยอะค่ะ เยอะมากเลย
ปลาที่ได้ก็มีนะฮะปลานวลจันทร์ปลาตะเพียนปลานิลปลายี่สกนะฮะแต่ละคนก็เขาบอกว่าได้กลับบ้านไปไม่ต่ำกว่าสิบกิโลนะ บางคนจับได้ก็ขายตรงนั้นเลยฮะ
อืม ค่ะ
บางคนจับก็ปิ้งย่างข้าวเหนียวกินตรงนั้นแหละรายได้งานนี้เขาบอกประมาณ สามหมื่น บาทเออก็ไม่น้อยนะนะฮะ
ค่ะ
คุณชัยสิทธิ์ชาวอำเภอปราสาทบอกมากับเพื่อนหกคนนะครับจะพาลูกหลานมาฝึกหว่านปลาด้วยนะฮะบรรยากาศก็สนุกสนานคลายร้อนเป็นอย่างดีนี่นี่นี่เต็มเลยนี่ขายกันเลยตรงนี้
อ่าเอาตาชั่งมาด้วยค่ะ
เออนะฮะโดยคุณชัยสิทธิ์บอกวันนี้ก็ลงทุนซื้อไปร้อยบาทนะครับจับได้ยี่สิบกิโลกรัมขายไปแล้วสิบกิโลกรัมสามสิบบาทส่วนใหญ่ก็เป็นปลาตะเพียนปลานิลปลาในนะฮะแล้วก็ปลาตัวเล็กบางส่วนเดี๋ยวเหลือกลับไปทำกินกับครอบครัว
อืม อืม
นี่ฮะ
โอ้แต่ว่าสระน้ำแห่งนี้อุดมสมบูรณ์จริงๆเลยนะคะคนเป็นสี่ร้อยเลยอ่ะ
เออใช่
แล้วก็ได้คนละไม่ต่ำกว่าสิบกิโลกรัม
เยอะนะ
นะ
ลองคิดดูว่าถ้าถ้าจับคนเดียวได้ขนาดนี้โอ้โห
ค่ะ
นะฮะ
โอ้โห แล้วก็ขายกันหน้างานแบบนี้ละค่ะ กิโลกรัมละสามสิบบาทเองนะ น่าสนใจเลย
แก้ร้อนด้วยได้บุญด้วยนะฮะ
ค่ะ เห็นแล้วก็คลายร้อนขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ YouTube Matichon TV มีคนติดตามมากกว่าล้านคนแล้วนะคะ เพื่อไม่พลาดกับการติดตามรับชมข่าวสารในวงการบันเทิง และข่าวสีสัน ฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe ด้วยนะคะ